รัฐบาลสปปลาวรายงานครับว่าสปปลาวมีดุลการค้าที่ขาดดุลมูลค่า หนึ่งพันสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการขาดดุลอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ เจ็ด การส่งออกของลาวในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลค่า สองพันสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเดียวกันของปีก่อน ในขณะที่การนำเข้าเพิ่มขึ้น สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามพันเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ จีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของลาวครับ โดยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุด และเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ที่สุดของลาว การขาดดุลการค้าของลาวเป็นผลมาจากหลายปัจจัยครับ เช่น การเพิ่มขึ้นของราคาสินค้านำเข้า การขาดแคลนแรงงานในภาคการผลิตของลาว การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและการส่งออก โดยรัฐบาลลาวกำลังดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดดุล โดยรวมถึงการส่งเสริมการผลิตในประเทศ การลดการพึ่งพาสินค้านำเข้า การส่งเสริมการส่งออกสินค้ามูลค่าสูง สปปลาวจะมีการเพิ่มภาระหนี้สินของประเทศ ลดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าภายในประเทศ รัฐบาลลาวจึงจำเป็นที่จะต้องดำเนินมาตรการต่างๆ อย่างจริงจัง เพื่อแก้ไขปัญหาดุลการค้าที่ขาดดุล มิฉะนั้นครับ อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสปปลาวในระยะยาวได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์